ตกใจอะไร
ก็ฉันไม่เคยเห็นนี่นา
เอ้า
บ้านอื่นเนี่ยเขามีแค่2-3ใบแต่บ้านเธอมีเยอะมากนับรวมๆกันแล้วอะเกือบจะ20เลยนะ
ก็ญาติพี่น้องของแม่ฉันเยอะ แม่ฉันเนี่ยเป็นลูกคนสุดท้าย มีพี่น้อง15คน ทุกคนก็ตายหมดแล้ว แม่ฉันก็เลยเอากระดูกของพี่ๆมาเก็บไว้
โอ้ยบรรยากาศน่ากลัวจัง ยายพึ่งก็ไปอาบน้ำแม่ยายพึ่งก็ไปคุยที่บ้านของญาติ แล้วเราก็นั่งอยู่ในบ้านคนเดียวอ่ะขนลุก
ไม่ต้องกลัวหรอก
ว้าย
ตกใจอะไรเหรอคุณ
คุณเป็นใครอะคะแล้วทำไมอะ เข้ามาอยู่ในบ้านเพื่อนของฉันได้อะ แล้วคุณจะเข้ามาทำอะไรอะ
ผม อยู่ที่นี่ บ้านของผม
อ้าวนี่บ้านของคุณเหรอคะเนี่ย แล้วทำไมยายพึ่งไม่เห็นเล่าให้ฟังเลย
น้องสาวของผม คงจะลืมผมไปแล้วล่ะ ช่างเถอะ
เอ๊ะ
สงสัยอะไรอย่างนั้นเหรอ หา
คุณชี้ไปที่หิ้งที่ไว้โกรธ คุณต้องการจะบอกอะไรกับฉันน่ะ
มันหายไปไหน ทำไมถึงไม่เอากลับมา คุณต้องช่วยผม ช่วยให้เขาเอากลับมา เอามาไว้ที่เดิม คุณต้องช่วยผม
จำปา จำปา เธออยู่ไหนอะจำปา
อ้าว คุณคะ ไปไหนแล้วล่ะ
จำปา อุ๊ยฉันเดินหาเธอตั้งนานแล้วนะจำปานี่เธออยู่ไหนเนี่ยจำปา
เธอจะเอาอะไรอ่ะ
เปล่าฉันถามดูเธอเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จหรือยังจะได้เข้ามาอาบน้ำ ฉันน่ะจะอาบเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราจะได้ไปกินข้าวด้วยกัน
จ้า
<laughs>
คุณ นี่คุณเดินเข้ามาตอนไหนเนี่ย เมื่อกี้เนี่ย คุณหมายถึงว่าคุณตอนที่คุณเดินออกไปอ่ะฉันก็ไม่เห็นคุณแล้วอยู่ๆคุณก็เดินเข้ามา
ก็บ้านของผม ผมจะมาตอนไหนมันก็ย่อมได้
ฉันไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นฉันหมายถึงว่านึกจะไปก็ไปนึกจะมาก็มาแถมมาแบบไม่ทันตั้งตัวประตูทางเข้ามันอยู่ด้าน